นี้นะคะพี่จี๊ดพามาชม Nissan Kicks นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ ราคาไม่ถึง 800,000 บาท คันนี้นะคะราคา 779,900 บาทนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 19,999 บาทนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย 0% ในรุ่นนี้ก็มีให้นะคะ ดาวที่ 25% 0% เราจัดให้เลยทั้งหมด 48 เดือนนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดพาชมนะ จริงๆคลิกในรุ่นทั้งหมดรุ่นย่อยของเรานะคะ มันจะมีทั้งหมด 4 รุ่นเนาะ จะมีรุ่น E เริ่มต้น รุ่น V รุ่น VL แล้วก็ Autech นะคะ ส่วนในรุ่นนี้นี่นะคะ กระเถิบรุ่นเริ่มต้นมาก็จะเทียบกับรุ่น V แล้วกัน เดี๋ยวพี่จี๊ดพาดูความแตกต่างค่ะ ดูจากด้านหน้าเนาะ รุ่น Kicks V กับ Kicks E เนี่ย ข้างหน้าจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะไม่มีไฟตัดหมอกนี่ ถ้ารุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น V คือรุ่นที่ 2 จะมีไฟตัดหมอกแล้วเนาะ ไฟหน้านะคะเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ล้อแม็กกับยางเนาะไซส์ 17 นิ้วนะคะ เหมือนกันทุกรุ่นนะคะ ยกเว้นรุ่น Autech จะเป็นแม็กสีดำเนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเงาแบบนี้พ่นสีเทานะคะ ตัดกัน แม็ก 17 นิ้วมาพร้อมกับยาง 205/55 นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเหมือนกันเป็นแบบ LED นะคะ คันนี้จะเป็นกุญแจนะคะ Intelligent Key นะคะ ก็มีปุ่มเปิดปิดประตูที่ตรงมือจับแบบนี้เหมือนกันนะคะราวหลังคามีเหมือนกันเลยนะคะ ในรุ่น E กับรุ่น V เนาะ ตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามก็มีเหมือนกันนะคะ มาดูด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายของรุ่นเริ่มต้นกับรุ่น V รองท็อปนะคะ ก็ไฟท้ายก็จะมีเหมือนกันสองข้างแบบนี้เนาะแต่จะไม่มีตรงทับทิมกลางนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมาทั้งหมด 4 จุดให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ไม่ที่เหมือนที่มีอีกก็ ตัวม่านตรงนี้ ม่านปิดสัมภาระนะคะ ในรุ่นเริ่มต้นนะคะ คือ Kicks E รุ่นนี้กับรุ่น V รองท็อปจะไม่มีเหมือนกันนะคะ จะมีมาจากโรงงานก็คือรุ่น VL ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดพาไปชมภายในตัวรถค่ะ ส่วนภายในรถคันนี้ของรุ่นเริ่มต้นนะคะคอนโซลหน้าสีดำแบบนี้นะคะ วิทยุไม่เหมือนกันกับรุ่นรองท็อปเนาะรุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นวิทยุ2ดินธรรมดา แต่ยังสามารถบลูทูธได้นะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะโซนคอนโซลกลางก็จะเหมือนกันทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะมีโหมดการขับขี่ต่างๆนะคะ มีออโต้โฮมีเบรกไฟฟ้าเหมือนกันทุกรุ่นนะคะ พวงมาลัยเหมือนกันนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็น control นะคะ เกี่ยวกับการขับขี่แล้วก็ใช้วิทยุส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น cruise control แต่ไม่ใช่ Adaptive นะคะในรุ่นนี้ที่มองเห็นได้ชัดนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าในรุ่นเริ่มต้นนะคะ จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ มาจากโรงงาน ส่วนรุ่นรองท็อปไปตั้งแต่รุ่น V อะค่ะ จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะคะ ส่วน ในเรื่องของ ระบบเตือนก่อนการชนแล้วก็ระบบเบรกก่อนการชนก็จะมีทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นขึ้นไปก็มีแล้วนะคะ ส่วนโปรโมชั่นพี่จี๊ดมาย้ำนะคะ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ 19,999 ส่วนดอกเบี้ย 0% ในรุ่นเริ่มต้นมีให้นะคะ 4 ปีนะคะ 48 เดือน แต่ว่าลูกค้าต้องดาวที่ 25% นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักเบอร์ตามในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากลูกค้าที่ดูในช่อง YouTube พี่จี๊ดขายดีช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่จี๊ดด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ